สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อเตี้ยเนาะครับเนาะพ่อเตี้ยฝันแม่นครับ FC ฝันเห็นผีครับฝันเห็นผีหลอดตารางเฮือนครับ FC มาบอกเลขครับสิให้จ้าจ๊ะว่าซั่นครับผีสองกลุ่มครับมาหลายคนครับมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับ FC มาบอกเลข2ตัวว่าซั่นครับงวดนี้ละครับงวดนี้ละสิให้จ้าจ๊ะครับสิให้เด็ดๆเนาะครับเนาะ สิเป็นตัวใดเนาะครับต้องไปถามพ่อเตี้ยของเฮาครับสองตัวจ้าจ๋าครับไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ คุณพ่อเตี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเตี้ยครับสวัสดีคร
ค่ะพ่อเตี้ยสวัสดีค่
ับ
โอ้ยมาเจ็บใจแห้งว่าสั่นงวดก่อนว่าสั่นโอ
ะ
เจ็บใจร้าย้ว่าซั่น
เจ็บใจแห้งงวดเดี๋ยวนี้ละสิแก้แค้นสิทบทุนเลยเพิ่นว่า
เบิด 800 เงินเดือนเบิดพอดี
เงินเดือนเบิดเลย
ทบ แต่งวดนี้
แม่น
ทุ่มเลย
สิทบทุนเลยแม่นบ่พ่อเตี้ยงวดนี้สิทบทุนเลยที่เสียไปสิทบทุนเลยงวดนี้
อืม งวดนี้แล้วว่าจะเอาเพิ่นคืนอยู่ได้
ห่วยฝันดีแนวใดพ่อคือสิเอาคือสิคักแท้งวดนี้
บอกทั้งสองเทื่อได้มาสองกลุ่ม
มาสองกลุ่มโอ้มาเป็นกลุ่มพุ่นบ่
มัน
มาเป็นสองกลุ่ม
โอ้
กลุ่มแรกก็มาว่า15เด้อว่าท่าน
โอ้
แม่นไผครับแม่นไผมาแต่ไสครับ
แม่นผู้ใดมา
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดเด้อนี่แม่นเจ้าที่เพิ่นบ่จักล่ะหรือจั่งใดล่ะ
เป็นผู้เฒ่าไม่ยิ่งผู้ชายพ่อ
คนประมาณกลางๆคนน่ะเกือบ60แล้วล่ะ
แต่ว่ามาหลายคน
มาหลายแท้
มาสองกลุ่ม
มาสองกลุ่มกลุ่มหลังมาอีกก็ว่า15เด้อว่าท่านห่วย
บอกคือกันแท้สองกลุ่ม
แม่นแล้วล่ะว่าจังว่า
มันเป็นลักษณะใดพ่อเอาบอกสู่ฟังก่อนมันเป็นลักษณะจังไดเป็นกลุ่มผู้เฒ่าไม่ยิ่งหรือผู้ชายไม่ยิ่งหรือผู้เฒ่าผู้ชายกลุ่มของผู้ชายนี่มันไม่ยิ่งหรือว่าปะปนกันมาหลายๆนี่
แต่ผู้หญิงบ่ได้
มีแต่ไม่ยิ่งหมด
คนคือคนกับบ้านเฮานี่ล่ะคนสูง
ครับ
มาทักพุ่นบ่พ่อ
ๆมาแต่พุ่น
โอ้มาแต่นำทางพุ่น
มานำทางล่ะ
โอ้คือสิเสียงคือสิดังแซวซ่าอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยเป็นแซวๆมา
โอ้
ฟังอยู่เขามาคือเพิ่นเคยเขามาเพิ่นเขามานี่
ครับ
ป้องเลย
ลอดใต้ตารางมาเลย
โอ้มาปองนี่
เออ
ง่าย
โอ
ปอง
บ่ได้มาคือคน้ตัวก็ย้อนเนาะ
มาปอง
ลอดมาเลย
นี่
ตาราง
แอดมินเพิ่นมาปองประตูเพิ่นลอดตารางมาพี่โอ
<laughs>
มาปองตารางหลอนมา
้
15เด้อว่าซั่น
โอ
15
้
ห่วยมันก็เข้ากันอยู่ตัวนี่ในความคิดเนาะ
มาหลายๆคนบอกเลขสองตัวเท่านั้นบ่
ห้องบอกเมื่อทุกคนหรือว่าบอกผู้เดียวค่ะ
บอกผู้เดียว
บอกผู้เดียว
พอเทื่อนี้กลุ่มที่สองมาอีก15เด้อนะ
ห่วย
อันเพราะว่างวดก่อนนี่มันหางวดมันสิวนมาเทื่อนึงได้เลขนี่หางวดมันสิวนมาเทื่อนึง
ครับ
งวดก่อนมันออกกัน209บัดเทื่อนี้เลขร่างมันออก51
งวดหนึ่งหันผ่านมา309
เออ
เลขล่าง87
อันเขียนไปอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
โอ้ โอ้บอกง่ายๆแต่งวดน่ะมัน209กับ51 มันมาแต่หลายงวดน่ะแม่นบ่บัดนี้มัน
เด้อ บัดเทื่อนี้มันมาออก
คล้ายๆว่ามาครบรอบบ่พ่อ
มันครบรอบห้างวด มันสิครบรอบมันนะ
อื
เฮาสิจับใส่กันโลด
ม
ห่วย
อ๋อ
มื้อหนึ่งหั่น8668 800คันแม่นว่าได้แม่นบ่
ก็ซื้อขึ้นเนาะ86 87
เออ
อา
คันแม่นว่าได้ <coughs> ก็สิได้อยู่ดอกประมาณจักหมื่นกว่าๆอยู่ดอก
โอ้
โอ้ เรียกว่าเราเจ็บใจคักเนาะครับ
บ่ถึงสอง
เจ็บใจแฮง
<chuckles> 86
แต่บ่ถึงสองดอก
โอ้ 86 ออก 87
แต่ว่าหมื่นกว่าอยู่
ว่าเลข 15
งวดว่าหันเลข86เนาะคุณพ่อเพิ่นให้
<chuckles>
เลข8หางามโอ้เลข1หางามเลยเลข15นี่
ค่ะ
โอ้มาสองกลุ่มก็เว้าคือกันทั้งสองกลุ่มเลย
คือกัน เพราะว่ามัน51เป็นบ่เลขล่าง
ครับ
บัดเทื่อนั้นมันเป็น15
อืม
จังว่าอัน
ฮ้ยเว้าอยู่นี่สิไว้บ่ให้
บอก
FC เพิ่นกลับซะหมดเดี๋ยวนี้
จังว่าบอกยายไหมค่อยได้เลขหาว่าดอกบอกเพิ่นเจ้าซื้อให้ข้อยนี่เด้อข้อยยังเป็นหนี้เขาอยู่ได้200อัน210บาทเพิ่นว่าเออซ้ำนั้นหนึ่งด้วยว่า
อืม
อันเดี๋ยวข้อยใช้หนี้เขาข้อยก็สิอันเซ็นดอกเพิ่นว่า
กลุ่มแรกนี่มาแล้วเพิ่นก็มุดมาใต้ตารางแม่นบ่พ่อ
แม่นมาถูกต้องมีแต่ผู้หญิงคนสูงๆคน
มีแต่แม่ยิงแม่นบ่ อันนี้ผู้เฒ่าหรือคนหนุ่ม กลุ่มนี้
เกือบ60
เกือบ60โอ้60ก็โสกันมานำทางเนาะบ่แอมเนาะบ่แม่นผู้สาวส่ำน้อย
ครับครับๆครับ
โอ้
คนเกือบ60แล้วล่ะ
แล้วกลุ่มที่สองนี่บัดนี้เป็นผู้ชายหรือแม่ยิง
โอ้
เป็นผู้หญิงคือกัน
เป็นแม่ยิงคือกัน
แต่ว่าหันน้อยลงมากว่าหันอีกนะ
โอ้น้อยลงมาอีกสิประมาณจัก40กว่าจังซี่บ่
จักประมาณจัก40กว่าๆ50นี่ล่ะ
อ๋อโสกันมาคือเก่า
เออโสกันมาเข้ามาอีก
อ๋อ ใน
หาเด้อว่า
พอได้ยินบ่พ่อตอนที่เพิ่นพอได้มาฮอดน่ะเพิ่นโสกันมาเพิ่นบอกอีหยังแหน่
บ่
บ่ได้โสเรื่องเลขเรื่องเบอร์บ่
แต่ว่าได้ยินเป็นแซวๆมาอยู่
อ๋อเราได้ยินแต่ว่าเออเสียงคนมาหลายคนจังซี่เนาะโสกันมาเราบ่รู้จักว่าเพิ่นโสกันอีหยังแหน่
ว่า มาหลายคนอยู่ดอก มาเป็นกลุ่มเลยนะ
อื ม
ว่า15เลยนะห่วย
อืมมาฮอดว่า15
แม่นอะเด้มันเข้ากับเลขอันเลขงวดนั่นน่ะงวดวันที่2อันมกราน่ะมันออก51
อืม
มันออกกัน209มันก็มาออก51งวดนั้น
อืม
มันครบรอบมันที่ตอนนี้
พอเตี้ยได้คิดว่ามาฮอดมื้อนี้มันครบรอบแล้วมันเลยมาบอกใหม่มาบอกเป็น15บัดนี้อ๋อ
ครบรอบ สงสัยขนาดเลย
อืม
เอาให้ข้อยในเด้อจัก300บอกเพิ่น
ถอนทุนเลยล่ะงวดนี้
เจ้าบ่ต้องกลับห่วยกลับบ่แน่แล้วว่า
<laughs> เจ้าบ่ต้องกลับ
<chuckles>
ทีไรข้อยต้องกลับจัก50บาทแล้วว่า
ครับ
โสกับมันน่ะเด้
ครับ
เงินเดือนมื้อนึงหันบ่ได้บ่เหลือใส่เลย
เพิ่นมาบอก15ตัวเดียวเด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาก็ซื้อกลับนำเนาะครับ
ตัวเดียว
คือพ่อเตี้ยว่านี่ล่ะคันมัก15ก็ใส่15สิได้หลาย ตัวกลับมันหา1ก็ใส่ไว้
ครับ
ใส่ไว้จักตัวหนึ่ง300คือพ่อเตี้ยว่าตัวหาหนึ่งนี่ซื้อ50บาทก็ยังมีกำไรได้บ่าวแอม
ครับผม
แม่นออกมาตัวใดก็มีกำไรแม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับครับแม่นๆครับ
เฮาสิเสียดายเด้
โทรบอกลูกสาว อีหลาซื้อเรียกให้พ่อนี่เด้อ ตัวไหนพ่อ40บ่ต้องกลับให้พ่อได้ว่ะ บ่ต้องบนบ่ต้องหยังล่ะซื้อล่างอย่างเดียว
งวดใดพอนี่
บ่ไม่คือไม่แต่หลายปีเนาะแต่ข้าวยังเหือแห้งแข็งแรงยังไปได้อยู่
โอ้ ครับ
ครับ
โทรบอกอยู่ทั้งผู้พุ่นได้
อืม
ลูกสาวก็ซื้อ เส้นให้ มื้อแลงมาโทรบอก อีพ่อเจ้าถือก100บ่ดัน
เอาบ่ได้บอกเขาลงหลายบ่งวดนั้น
บ่
บ่บอก
แต่ก่อนนั่นบ่ มันหาเงินยากเด้
ก็บอกแต่ว่าซื้อให้แหน่เด้อเขาบัดลงให้100
ซื้อให้พ่อนี่เด้อ100
อ๋อ
มันบ่แม่นแต่ร้อยที่ละบาทนี่ มันก็เส้นเอาของมันพร้อมให้พ่อใส่คือเก่าอะ
<laughs>
ครับ
บ่เทื่อมันออกมาอันว่าจังได อีพ่อจะให้เขาหลายปานใด
เออ โอ้
อืม
ทวงเลยบ่
<chuckles>
อีหลาเอาไปที่ 4,000 เอามาให้พ่อ 3,000 น่ะ
โอ
อืม้
นั่นมันเอามาให้หลายบ่นั้นมันเอามาให้ 2,400
แน่
แน่
ยังเอาหลายกว่าอยู่เนาะ
เอา 600 เด้อมันเส้นอีก รวมแล้วเป็น600ก็ได้ใส่ให้มันอีกน่ะ
โอ้
โอ้เอาเต็มๆ4,000นี่เนาะ
ครับ
มันก็เอา 4,000
ค่า อันนี้ยังมาหักนำพ่ออยู่เนาะเอาบ่ว่ากันล่ะก็คือ
อืม ครับ
เออ
เก่าล่ะครับผมก็บอกไปซั่นล่ะเนาะลูกก็พอ
บัดเทื่อตอนนั้น
แม่นบ่มีก็มาขอนำพ่อคือเก่า
ตอนนั้นผัวมันสิไปทหาร
อืม
สิโตนลูกก็ได้ให้ลูกไป
ครับ
ครับ
ได้ไหมถือกจังซี่นี่ถือกเทื่อละร้อยอยู่บนบากนี่ก็บ่เอาได้ เอาให้มันเบิด
ครับ
แม่นว่าบ่ให้เขาเวลาอยู่นำเจ้าของเขาเดือดร้อนมาเฮาก็อยู่บ่ได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะเขามาหาก็ได้ให้เขาคือเก่าเนาะ
ครับ ลอดใต้ตารางนี่บ้านเลขที่เท่าไรครับลอดเข้ามาในบ้านนี่ครับ
มันอยู่ที่63
63
63เอาบ้านเลขที่อยู่บ่
เอาหางเดียวนี่ล่ะเนาะครับ
ฮะ หางเดียวนี่ล่ะ
ครับหางเดียวนี่ล่ะ
เพิ่นมาบอกตัวเดียวนี่ล่ะ
แต่คันถามมาก็เอา63 เนาะครับ
เออ บ้านเลขที่ก็ถามให้ซื่อๆดอกครับผมท่านผู้ชมบ่ได้เขียนให้เด้อ
FC
เอา
ครับ
บ้านเลขที่นี่60
ตัวเลขของพ่อเตี้ยครับ FC งวดวันที่1มิถุนายนพศ2568เนาะครับเนาะ ผีครับมาบอกครับลอดใต้ตารางบ้านเขามาครับ FC 1515 ตรงๆครับ FC งวดนี้พ่อเตี้ยสิทุ่มว่าซั่นครับสิเอานักๆเพิ่นว่าครับ FC เอาครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่1ครับ มื้อนี้ครับ FC ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ